เดี๋ยวมาเล่น ปากกาจับชิ้นงานให้ดูนะ มีหลายๆไซส์นะครับ ตัวเล็กตัวเล็กแล้วก็เริ่มตัวใหญ่ ฐานหมุนได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เป็นตัวใหญ่อย่างนี้ราคาถูกๆนะครับ1,000 กว่าบาท เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ปากมันไซส์เท่าไหร่ มาเล่นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับมาดู ปากกาจับชิ้นงาน6นิ้ว ปากกว้าง6นิ้วนะครับ150มิล ยี่ห้ออะไรเนี่ย วีลาลาอะไร <laughs> มาดูพร้อมกันนะครับผมสั่งซื้อมา ราคา 1,345 เดี๋ยวมาดูได้ว่า มันจะเป็นอย่างที่คาดหวังไว้ไหม โอ้โห อย่าเพิ่งหักนะเว้ย นี่มันมีหลายราคานะครับหลายราคาหลายคุณภาพ มีแบบถูกๆกับแบบโคตรแพงเลย อันนี้ก็ถือว่าราคาถูกนะครับอยู่ในเรทถูกเลย ปาก6นิ้วเนี่ย ปาก6นิ้วแล้ว 1,345 รวมส่งด้วยนะ ของก็แบบโอ้โหหนักหนักหนัก มาดูดิ มันจะ หน้าตาเป็นยังไง พวกนี้สำหรับใช้จับชิ้นงานตะไบจับชิ้นงานเชื่อม จับชิ้นงานบิดงออันนี้ก็แล้วแต่จะนำไปใช้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับประเทศผู้ผลิต นำเข้าจากสมุทรสาคร <laughs> มาพร้อมโควิดเปล่าเนี่ย ปึ๊บ โอ้โห สั่งจากไอ้ Lazada Shopee นะครับ โอเคปากเรียบอยู่นะ ปากผิวบนนะครับผิวบนเรียบอยู่ โอ้โหเดี๋ยวผมขอยืนยกก่อนนะ คาดว่าจะ ใช้ได้เลยน้ำหนัก ชึบชึบ ปากกานะครับวิธีเลือกซื้อก็คือ ความใหญ่ของมันเขาจะวัดกันที่ ปากตัวนี้ เรียกว่า ปาก3นิ้ว4นิ้ว5นิ้ว6นิ้วคือตรงนี้นะครับ เห็นไหม ปาก6นิ้วก็คือ ตัวที่มันเอาไว้หนีบนะครับมันจะกว้าง6นิ้ว ต้องดูให้ดีนะสั่งซื้อออนไลน์บาง3นิ้ว4นิ้วมันก็จะตัวเล็ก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 2นิ้วครึ่งอะไรเงี้ยบางทีเห็นตัวแค่นี้ตัวเล็กนะครับ ราคา 200-300 เท่าที่ใช้มา ถ้ายี่ห้อไม่ดีจริงอ่ะไอตัวถูกๆอ่ะ ไม่ work เลยงานไม่เนียนนะครับ คือซื้อมาทิ้งอ่ะซื้อมาทิ้งไม่ได้ซื้อมาใช้ครับจับไม่ได้จริง ตัวนี้ก็ซื้อมาทิ้งอีกหรือเปล่าไม่รู้โอ้ ดูด้าม ไม่ค่อยประทับใจแล้วนะครับ ด้ามสั้นนิดเดียวเองนะ สั้นแล้วก็อันเล็กด้วย6 นิ้วเหมือนกัน ด้ามนี้ไม่ผ่าน สำหรับผมนะ ถ้าปากใหญ่ขนาดนี้มันต้องบีบงานที่ค่อนข้างหนักนะครับ และด้ามแค่นี้ถ้าเราโหนนะงอแน่นอน ดูจากเหล็กก็ไม่ work ละ โอเค อันนี้ด้ามไม่ประทับใจ อันนี้ก็ทั่งตอกนะครับ เหล็กเหนียวไม่เหนียวไม่รู้นะ คือมันจะเหนียวมันจะรูดฟันเฟืองข้างในมันเนี่ยมันเนี่ย โอ้เหล็กก็ก้องแก๊ง <laughs> เหล็กก้องแก๊ง อย่าไปใช้งานหนักเนาะตามราคานะครับ อย่าไปใช้งานหนักมาก ให้ดูมันจะมองเห็นไหมเนี่ย ปึ๊บข้างในครับเป็นน็อตออกมาอย่างนี้ ปึ๊บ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 อ่ะเดี๋ยวลอง ว้าว ลองอ้าปากแล้วหนีบชิ้นงานดู อย่าโหดมาก อย่าโหดอย่าโหน ปึ๊บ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  ตัวนี้เป็นยังไงอ่ะก็เก๊กนิดหน่อยนะครับเนี่ยขยับได้นิดหน่อย ยังถือว่าพอได้อยู่ ถ้าแบบดีๆเลยคือมันจะแน่นเลยครับขยับแทบจะ ไม่มีแกลบเลย ชึบ จับลูกเหล็ก5 โล เนี่ยครับลักษณะการจับชิ้นงานก็อย่างเงี้ย อันนี้ผมบอก เวลาเราหนีบให้แน่นนะเราต้องโหนตัวเนี้ย โหนหนักๆเข้าไอ้นี่จะหักจะบี้เลยนะ มันอันเล็กนิดเดียวเอง พอได้นะครับพอได้อ่ะประมาณเนี้ย อ่ะผมลองยกดิมันจะร่วงว่า <laughs> ฮึบมาโอเค ฮึบฮึบเขย่าเขย่านะ จับอยู่ประมาณหนึ่ง นะครับแต่ผมไม่โหนเพิ่มแล้ว ฐานหมุนไม่ได้นะครับก็คือยึดน็อต ผมต้องการอย่างนี้เลยคือหมุนไม่ได้ ฐานที่หมุนได้แบบตัว5 นิ้ว4 นิ้วฐานหมุนได้ แต่ถ้าเราเอาไปจับงานหนักเนี่ยแล้วต้องการให้มัน โหนเนี่ยบางทีตัวฐานแม่งหมุนตามไปอีกทำให้แบบ เสียลมมาใหญ่แทนเราต้องการจับชิ้นงานให้นิ่งๆ แล้วเราออกแรงบิดออกแรงอะไรเงี้ย ฐานแม่งล็อกไม่อยู่อีกหมุนตามกันไปโอ้อันนี้ก็ล็อกไม่ค่อยอยู่อีกโอ้ <laughs> นะผมมีนะตัวเล็กอ่ะ เดี๋ยว อย่าบอกนะว่าอัดแค่นี้แล้วเกลียวบี้แล้ว <laughs> เกลียวบี้เกลียวฝืนเลย ผมเอามาให้ดูนะฐานหมุนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง stop ก่อน อ่ะมาแล้วนะครับปุ๊บ นี่ ตัวที่มีจริงๆมีอีกครับขี้เกียจไปรื้อ เนี่ยถ้าตัวไซส์เนี้ย ถ้าไม่ได้จับของจริงอ่ะเนี่ยอันนี้ไซส์2 นิ้วครึ่ง ปาก2 นิ้วครึ่ง ถ้าไม่ได้จับของจริงผมแนะนำว่าอย่าซื้อนะครับไปเจอแบบ ของออนไลน์แบบ เน้นถูกเขาว่าแล้วงานไม่เนียนอันนี้ถือว่างานก็ดีพอสมควรนะครับอันนี้ถือว่า ดูดีมีชาติตระกูลอยู่ แต่ที่ถูกๆแล้วแบบกระหลัวเลยอ่ะคือหมุนไม่ได้หมุนไม่ขยับ ปากอันนี้แบบไม่เสมอนะครับ ตัวนี้ เป็นแบบช่างทอง ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ อันนี้ผมก็ซื้อมานานจะเป็น10 ปีแล้ว ก็พอได้นะครับเนี่ยสำหรับจับงานเล็กๆปากมันก็จะเบี้ยวๆอย่างนี้นะ ขยับขยับเอาแล้วกัน นะครับปึ๊บ อันนี้นิ้ว เกือบ2 นิ้วนะครับไม่ถึง2 นิ้วดี ก็จะมีทั่งเล็กๆอยู่ด้านหลังนะครับนี่ผม เดี๋ยวผมวัดให้ดูแล้วกันตัวนี้เป็นตัวยอดฮิตนะครับ วัดกับ หนีบกับ พวกไม้พวกขอบโต๊ะก็นิ้วครึ่ง ตัวนี้ก็ไล่ๆกันนะนิ้วครึ่ง นะครับ ปาก2 นิ้วครึ่ง ปากไม่ถึง2 นิ้ว ตัวนี้นะครับที่ผมว่า ถ้าเจอแบบฐานหมุนได้มันจะ2 step คือตรงนี้ล็อกนะครับ แล้วก็คลายตัวเนี้ย คลายปุ๊บแล้วมันก็จะหมุน แต่ทีเนี้ย เวลาเราล็อกปุ๊บ เราอยากให้มันแน่นมันไม่แน่นมันหมุนตามเนี่ยหมุนตามได้นะครับเราก็ต้องมาปรับโอ้นู่นนี่นั่นหลายจุดเสียเวลา สมมุติใครแต่ใครบอกเอ้ยอยากได้ก็อยากได้อยากได้เอาวัดให้ดูนะครับ ปาก2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่ง นะครับกว้าง ก็ประมาณ2 นิ้วนิดๆนะครับจับขอบ แต่เท่าที่ใช้มาไม่ work เลยผมเจอหรือผมเจอตัวไม่ดีก็ไม่รู้ นะครับ ก็เลยมาลองซื้อตัวนี้ฟังเสียงดิ <laughs> รู้สัมผัสถึงความก้องแก๊งนะครับ 1,300 งอแล้วมั้งเนี่ย ใช้ครั้งแรกก็ <laughs> ไปซะแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้ แต่ถ้าซื้อตัวที่ดีๆไปเลย มือสองแม่งก็ 3-4 พันแล้วมั้งเนาะ ตัวฮิตๆกันนะครับ ดีๆแข็งๆเลย ก็ 5-6 พันขึ้นไปไหวไหม กับอันนี้พันกว่าบาท คือผมไม่ได้ใช้งานบ่อย ไม่ได้ใช้งานหนักนะ ก็คือแกะรีวิวให้ดูนะครับ 1,345 กับ นานที 2 ปี 3 ปีกว่าจะได้ใช้ทีนึงอะซื้อมาติดไว้นะครับ คือซื้อมาไว้เพราะว่าไอ้พวกเนี้ย ถ้าเจอชิ้นงานใหญ่ๆ มันก็จับไม่เต็มไม้เต็มมือนะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้ช่วย ประคองนะแต่เราก็ต้องดูนะว่าเฮ้ยถ้าเรางานหนักงาน ใช้งานบ่อยใช้งานหนักต้องการของดีๆเราก็ต้องลงทุนนะครับ ดูว่ามันคุ้มหรือเปล่า สำหรับผมนานๆใช้ทีผมก็เอาสเปคเนี้ย นะผมไม่ได้ใช้หนักไม่ได้ใช้บ่อยนะครับแต่ เวลาจะใช้ก็เอ้ยพอมีเขาบ้าง แก้ขัดได้ประมาณนั้นนะครับผมก็เลยเลือกซื้อตัวนี้มา คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเอาไว้ให้ พี่ๆน้องๆที่สนใจนะครับจะได้ดู ว่า ราคาประมาณนี้ อย่าอัดแน่นแน่ <laughs> อย่าอัดแน่น อัดแน่นนี่แคกเลยนะฟังเสียงก็รู้ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไปแล้วสวัสดีครับ